ใจนั่งสมาธิกัน เพราะการนั่งสมาธิเนี่ยเป็น <coughs> ยอดแห่งบุญกุศลอยู่ การเข้าไปดูใจของเราเนี่ย ใครเห็นใจของตนเองคนนั้นก็เห็นพระพุทธเจ้าอย่าง นั้นการที่จะรู้ใจของตนเองได้เนี่ย ธรรมะเป็นสิ่งที่มันยากนะ การจะรู้ใจของตนเองได้เนี่ยมันก็ต้องมีสติอย่างมากเลยนะ แต่คนส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อย ให้คุณค่ากับจิตใจนะ ไปให้คุณค่ากับสิ่งภายนอก เหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นมีคุณค่า แต่ลืมไป ของทุกอย่างภายนอกที่เราให้คุณค่าเนี่ย มันจะไปรวมไว้ที่ใจหมดเลย ถ้าเรา ไม่รักษาใจ สิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ผลลัพธ์มันก็คือ ความวุ่นวายและความทุกข์ นั้นการมีสติอยู่ที่ใจของเรา จะทำให้เรารู้ว่าใจของเราตอนนี้ จิตใจมันเป็นยังไง มันมีความโลภไหมความโลภมันเกิดมาจากอะไร ความโลภมันเกิดมาจากมือถือนี่โยม ดูไปเปรียบเทียบไปเห็นอะไรไปก็โอ้ย ของมันจะต้องมีนะเนี่ยศัพท์รุ่นวัยรุ่นเขาพูด มันต้องดูดีภายนอกเป็นหลัก นั่นการส่งออกไปภายนอก ส่งจิตออกไปภายนอกเนี่ย เป็นเหตุแห่งความทุกข์ เมื่อเรารู้ว่า ความโลภก็ตาม ความโกรธความหลงก็ตาม ทุกอย่างมันก็ส่งไปรวมที่ใจนี่แหละ การมีสติระลึกรู้อยู่ตอนนี้เรา เกิดความโลภนะเนี่ย อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็ถือว่าความเป็นความโลภเหมือนกันนี่ครับ ความโลภก็ต่อตายไปความโกรธอีก ก็ต่อไปเป็นความหลงอีก โดยเฉพาะความหลงเนี่ย หลงยึดหมายมั่นยึดตัวยึดตน มันหนักนี่ของมันหนัก บางคนก็ เดินไปไหนมาไปไหนก็พกความรู้สึกเป็นตัวตนเดินไปด้วย จะดีไหมเราคนจะอื่นจะมองเป็นอย่างไร เราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เราก็ว่าปรุงไปแต่งไป เห็นคนที่ดีกับเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบใจแต่ละ เห็นก็มีอะไรเยอะๆมากๆเอ้ยคนที่คงจะโกงมาเราคิดไปให้ คุณค่าต่ำๆกับ คนอื่นเราจะได้สบายใจนะ เห็นคน ที่ต่ำกว่าเราก็ดูถูกเหยียดหยามอีก เห็นคนเสมอๆกันก็แข่งขันอีก ยิ่งเราเปิดโทรศัพท์ดู ประวัติคนอื่นเนาะ ดารานักแสดง พ่อค้านักธุรกิจนักการเมือง ชนชั้นนำ ดูไปเห็นโอ้ชีวิตเขาดูมันดีดีก็ให้ดูในส่วนที่ดีของเขาเนาะส่วนที่ไม่ดีเขาไม่ได้มาโพสให้เราดูนี่ คนเรามันเป็นไป ดีๆตลอดเลยเป็นไปไม่ได้เลย แล้วคนที่หาความสุขได้ง่ายนะ คนนั้นมีปัญญา กินข้าวข้างทานได้เนาะ กินก๋วยเตี๋ยวได้กิน ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวได้กินข้าว ไข่เจียวได้ไม่ต้องโอ้ต้องดูร้านดีๆ ตลอดเวลาเลยเนี่ย ชีวิตก็จะแย่นะ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับ สภาพแวดล้อมได้ง่าย มันพระกรรมฐานเนี่ยนะ ธุดงค์ไปในที่ต่างๆ พวกนี้จะได้ฉันอะไรก็ไม่รู้ อาจจะได้ข้าวเปล่าก็ได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ก็ยังไม่แน่นอน วันนี้ บิณฑบาตไปไม่ได้อะไรเลยได้ข้าวเปล่าก็ไม่เป็นไรบอกพรุ่งนี้น่าจะพอได้มั่ง วันนี้ก็ดื่มน้ำเปล่าไปก่อน อีกวันหนึ่งได้ข้าวเปล่ามาโอ้ยยังดี ดีก็ได้ดื่มน้ำเปล่าแล้วได้ฉันอาหารได้ข้าวมาหน่อย ได้น้ำพริกมาถุงหนึ่ง ได้ไก่มาชิ้นหนึ่งไม่รอดแล้ว ได้ไข่มาฟองหนึ่งสองฟองว่าไป ขนมมาก้อนหนึ่ง เพราะสถานที่บางแห่งมันไม่ใช่เป็นเมืองเนาะมัน เป็นชนบทอยู่ตามป่าตามเขา ชาวบ้านก็น้อย และชาวบ้านก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมาย พวกเราต้องลองอดดูบ้างโยม บอกอยากจะฉันอาหารให้อร่อยอร่อยนะ ลองอดไปสักมื้อนึงโอ้โหโยม อีกมื้อนึงอร่อยแน่นอน แต่ของเรามันไม่เคย ความหิวมันไม่เคยปรากฏชัดในร่างกายของเราเลย เมื่อเราทาน3เวลา3เวลาตามเป๊ะๆเนี่ยมัน โอกาสจะเจอความหิวนี่ยาก เขาบอกร่างกายที่มีความหิวเนี่ย ร่างกายดีนะโยม เพราะเราใช้อาหารหมดไปแล้ว แต่ถ้าอิ่มตลอดเลยเนี่ยอันตรายร่างกาย อาจจะพังได้ง่าย เพราะใช้งานมันเยอะ การเรียนรู้ใน ปัจจุบันธรรมในใจของเรานี่แหละสำคัญที่สุด ความโลภเกิดมาจะแก้ไขอย่างไร ความโกรธเกิดมาความหลงเกิดมามีสติมันก็แก้ไขได้ล่ะ เราก็ระลึกรู้อยู่แค่รู้รู้ยังไง รู้ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธนะเอาบริกรรมเลยโกรธเรากำลังโกรธเรากำลังโกรธ เรากำลังโกรธเราพาบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆเรากำลัง โลภนะเราอยากมีอยากเป็นโลภมีเราอยากภาวนาไปเรื่อยๆ สติมันแก่กล้าไปเรื่อยๆโยมก็ดับโยมความโกรธเกิดขึ้นกับมาเรามามากมายในชีวิตนี้ มันก็ดับนะ ความโลภก็เกิดเยอะก็ดับ ความหลงก็เกิดมาก็ดับอีกแหละ แต่ถ้ามันดับไปด้วยการขาดสติเนี่ย มันจะเป็นตะกอน ลงมาที่ก้นหัวใจของเรา ถ้าเราเห็นสิ่งสกปรกในแก้วน้ำ เราก็แกว่ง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 มันก็สักพักหนึ่งมันก็ร่วงลงไป อีกคนนึงแกว่งแกว่งแกว่งแล้วก็ตักออก ตักผงออกกองออกหาวิธี เอาตะกอนออกเนี่ย วันละนิดวันละหน่อยโยม น้ำก็จะเริ่ม ใสขึ้นไปเรื่อยๆ ใจของเราเหมือนกันมันโกรธ ลองนับ1 ถึง 10ดูมันไม่หายก็นับถึง100ดูไม่หายก็นับถึง 1,000ดู อย่างไงมันก็ต้องดับโยม พอเรา จะโกรธไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงโกรธอยู่เป็นวัน จิตใจแตกตายไปเดียวมันไม่ได้หรอก ความโลภก็เหมือนกัน ทุกคนก็มีหมดนะโยม พระเจ้าก็มีเหมือนกันก็ พอท่านมีเนี่ยแหละท่านเลยหาวิธีกำจัดมัน แต่พวกเรามีเนี่ยถ้าไม่หากำจัดมันเนี่ย มันเพิ่มนะ พระเจ้าสอนหลักอยู่หลักหนึ่งว่า อย่าทำตามอารมณ์ อย่าทำตามความโลภความโกรธความหลง ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจมีสติ อดทน ทำอะไรไม่ได้เนี่ยโอ้อดทนเนี่ย เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งเลย มันร้อน เจอความอดทน เจอสติ ของเราที่ตั้งมั่นดีๆไปเรื่อยบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่เคยบริกรรมภาวนา ไม่เคยสำรวมจิตไม่เคยระลึกรู้ธรรมะนี่มันก็ ทำไม่ได้เลย ของพวกนี้มันต้องฝึก จิตใจของเรา ฝึกรักษาใจของเรา การสำรวมระวัง สำคัญมากเลยโยม ตรงนี้ดูไปแล้วเอาตาดูไปแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดความโลภความโกรธความหลงเนี่ยพระเจ้าอย่าไปดู อย่าเอาตาไปดูสิ่งเหล่านั้น เสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ก็เหมือนกัน อะไรที่ทำให้มันเพิ่ม อวิชชาความหลงเนี่ยนะ อย่าไป เอาตาหูจมูก เหล่านั้นไปทำหน้าที่ในสิ่งเหล่านั้น สำรวมระวังไว้ เพื่อจะได้ ต่อสู้ได้ง่ายขึ้น ถ้าขาดการสำรวมระวังมันก็ เรียบร้อยมันเข้าง่าย เมื่อเราจะออกรบเนาะเราก็ต้อง มีเครื่องไม้เครื่องมือป้องกันต่างๆมากมาย ไม่เดินดุมๆๆๆเข้าไปตาย ชีวิตเราก็เหมือนกันอยู่ เขาตกแต่งไว้เดินเข้าไปตามห้างโอ้ย ตกแต่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมสอง ลดราคา50 60 80 90% ก็ว่ากันไป กลับไปถามมีชิ้นเดียวสองชิ้น ทำไมคนเราถึง ตกเป็นทาสของอารมณ์ เพราะสติเนี่ยมันอ่อน สติคือการระลึกรู้เท่าทันอารมณ์เนี่ย ว่าตอนนี้อารมณ์ของเราเป็นกุศลหรืออกุศลเราก็ไม่รู้นะ มันเห็นผลอย่างเดียวคือสุขกับทุกข์ไปเลย จริงๆกระบวนการกว่าจะผ่านไปถึงสุขและทุกข์เนี่ยมันผ่านกระบวนการเยอะแยะไปหมด การฝึกฝน ตนเองเนี่ย ทางกายวาจาใจนี่แหละไม่ต้องไปฝึกที่อื่น จะทำให้เราได้สิ่งใหม่ๆนะ ความคิดใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเข้ามาสู่ใจของเรา แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตแบบปกติของเราทั่วๆไป มันก็ได้เท่านี้เลยโยม แต่ถ้าเราเปลี่ยนการดำเนินชีวิต ดำเนินชีวิตสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนไว้เนี่ยมันก็จะได้อะไรที่มัน เปลี่ยนแบบใหม่นะ ของใหม่ๆมันก็จะเข้ามาเนี่ยชีวิตใหม่ๆชีวิตดีๆ มันจะเข้ามาสู่ใจของเราสู่ชีวิตของเราได้ง่ายเลย ใครจะเห็นคุณค่าของธรรมะเนี่ยมันก็ คนนั้นต้องมีปัญญามากโยม ธรรมะของพระเจ้านี่เป็นปัญญาแห่ง บุคคลที่มีปัญญาจริงๆ ต้องอาศัยการลงมือปฏิบัติ กายวาจาใจเป็นหลัก ถ้ามันขอได้เราก็ขอพระเจ้าซะเลยโยม ท่านเป็นยอด มนุษย์แล้วเนาะ สูงสุดแล้ว ขอพระนิพพานหน่อยขอความสุขหน่อย ท่านยังบอกท่านยังให้ไม่ได้เลย ท่านให้ได้แค่วิธีที่จะให้เกิดความสุขได้ ละความชั่วสร้างความดี การละความชั่วที่ดีที่สุดคือต้องมีศีลนะโยม ศีลห้าประการเนี่ยโอ้โห มาดูแล้ว ไม่มีใครสอนได้จริงๆนะ มันนึกว่าฟังแล้วหรือพูดแล้วมันง่ายนะ แต่ละข้อแต่ละข้อแล้ว มันไม่ใช่ง่ายนะ ควรที่จะเห็นโทษเห็นประโยชน์จริงๆชัดๆอย่างเนี้ย เขาบอกศีลห้าเนี่ยคือกฎหมายของโลกนี้ทั้งหมด การฆ่าสัตว์ไหมกฎหมายอาญาไหม การพูดจาไหมผิดส่อเสียดพูดเท็จพูดอะไรไหม การละเมิดไหม การผิดลูกเมียก็กฎหมายอาญาเหมือนกันนะทำเด็ก ผู้อ่อนวัยเนาะ การลักทรัพย์ก็ต้องพูดถึงอาญาเหมือนกัน การดื่มสุราถ้าเมาไม้ไปขาดสติไปทำร้ายใครฆ่าใครก็อาญาอีกแหละ โอ้ แค่ห้าข้อนี่คุมกฎหมาย ทั้งประมวลแพ่งประมวลอาญาหมดทุกข้อเลยโยม จะทำอะไรลงไปทางกายวาจาใจก็เอาแค่ห้าข้อมานี่ก็ สบายแล้วโยมผ่านหมด ไม่มีผิดพลาดในชีวิต ไม่ใช่ของเล่นๆนะโยม ศีลห้าประการนี่เป็นศีลที่ สมบูรณ์ทั้งกายและใจของความเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์จริงๆ อย่าลืมว่าธรรมะนี่สอนมนุษย์นะไม่ได้สอนคนนะโยม คนนี่ก็ยังไม่มีศีลนะมนุษย์นี่มีศีลห้าแล้วนะ ธรรมะที่จะเข้าใจได้ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้น และเทวดาเท่านั้น ที่จะรู้ได้ นั่นเราจะเป็นมนุษย์หรือเป็นคนเราก็เลือกเอาพระเจ้าก็ไม่ได้บังคับเลยว่าต้องทำตามท่านบอกนะ ไม่ทำแล้ว เราจะเป็นอย่างนั้นอย่าง ท่านไม่มาขู่แล้วโยม ถ้ามันมาหลอกลวงเราท่านก็บอกว่าอันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ แห่งความสงบ อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์นะ ท่านนั่นแหละ เรามีหน้าที่ฟัง แล้วก็ไปพิจารณาใคร่ครวญในธรรมะของท่าน แต่เราคิดว่าอันนี้มันถูกต้องมาดีงามแล้วก็ ค่อยๆลงมือปฏิบัติดู ว่ามันจริงอย่างที่พระเจ้าสอนไหมนะ ทานเป็นยังไงศีลเป็นยังไงสมาธิปัญญาเป็นยังไง ถ้าใครได้สัมผัสธรรมะด้วยความร่มเย็น เย็นในใจ เบาใจสงบสติตั้งมั่น คนที่จะเกิดศรัทธา ขึ้นมาเองในใจของเราเนี่ย เราจะเห็น สิ่งที่เป็นอัศจรรย์ใจที่สุดก็คือความสุข สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบเนี่ยมันไม่มีหรอกโยม สงบจากความโลภความโกรธความหลง อันนี้สำคัญที่สุดสูงสุด เราก็ต้องสงบกัน ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ใช่ตอนที่เราใจลอยแล้ว เราสงบไม่มันลอยใจลอยมัน เกิดอาการของความหลงเลย พวกเราต้องพยายาม ตั้งกฎกติกาให้ตัวเองนะ สวดมนต์5 นาที10 นาที นั่งสมาธิ10 นาที20 นาทีเดินจงกรมบ้าง ทำทานตามกาลเวลาที่เราเหมาะสม ไม่ต้องทำเยอะแยะเราโยมทำเท่าที่ทำได้ ทำแล้วมันอิ่มใจนี่โยม เท่านั้นแหละพอ แต่ต้องทำให้มีความรู้สึกว่าเหมือนทำนะ ถ้าทำแล้วมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนว่าเราได้เสียสละนะ ยังไม่กระเทือนกิเลสเลยกัน ทำเท่านี้ ใจรู้สึกว่ายังไม่อะไรอาวรณ์ยังไม่เสียดายนะทำจนโอ้ยรู้สึกมันมากไปนิดไปเนี่ย อันนี้แหละเริ่มแล้วเขาเรียกก็สะเทือนแล้วสะเทือนไปหน่อย ตรงนี้แหละ มันถึงมีกำลังถ้าทำเสมอๆใจของเราเองเนี่ยมันก็ได้กำลังเสมอๆเนี่ย ถ้าทำให้มันเกินไปนิดนึง กำลังจิตเราก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ตั้งใจ